สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ เพียงแต่สบายใจครับ โรคภัยไข้เจ็บก็รู้สึกว่าจะผ่อนคลายหายไปครับ เพราะช่วงนี้อากาศหนาวเย็น มักจะเป็นไข้ เป็นหวัดบ่อยๆ เลยต้องกินยาแก้หวัด เพราะว่าป้องกันโควิด 2009 เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงของโควิด และก็พอดีก็มีอากาศเย็นด้วยนะครับ เข้ามาร่วมด้วย ก็เลยมักจะสุขภาพก็จ้องจะเล่นงาน โดยเฉพาะโควิดก็จ้องจะเล่นงาน ต้องระวังตัวสุดๆ นะครับ พยายามทำให้ร่างกายแข็งแรงไว้ ตอนนี้ก็ออกกำลังกาย กินวิตามิน กินโปรตีน กินข้าวเย็นแล้วก็ไปทำงานก็ไปทำงาน รู้สึกว่าจะสายหน่อยครับ เพราะว่าแต่สายก็ 6 โมงนะครับ ปกติถ้าเช้านี่ก็ประมาณตี 4 ไปทำงานครับ เลิก 5 โมงเย็นก็ทำงานอยู่อเมริกาก็ต้องชีวิตอเมริกาครับ ต้องเพื่อความอยู่รอด ต่อสู้ต่อไป ทำไงได้ เมื่อธรรมชาติสร้างเราให้มาเป็นอยู่อย่างนี้ เราก็ต้องอยู่ไป ต่อสู้กับธรรมชาติไป เพราะว่าโควิดมันก็ไม่หายสักที ฮะ ก็ต้องดูแลร่างกายให้เยอะๆ หน่อยครับ วันนี้ ก็รู้สึกว่าที่มาอัดก็รู้สึกว่า สบายใจไม่รู้จะทำอะไรครับ ก็เลยมา นั่งพูดคุยเล่นๆ เพื่อว่า จะได้ให้ คนที่เมืองไทยได้เห็นหน้าเห็นตา ว่าตอนนี้เป็นยังไงมั่งครับ ก็ สบายดีตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับบอก ส่งข่าวถึง พี่ๆที่เมืองไทยนะครับ โอเคครับ วันนี้ วันพฤหัสที่18กุมภาพันธ์ 2021 ก็ เพิ่งผ่านพ้นปีใหม่มาไม่กี่วันนี้เองนะครับ ไม่กี่ <laughs> เดือนไม่กี่เดือนเพิ่งเดือนที่2นี่ครับ ก็ ช่วงนั้นก็ ช่วงปลายปีเก่า ตอนรับปีใหม่มันก็ ฉุกละหุกวุ่นวาย สมองปั่นป่วนไปหมด เพราะว่า กลัวโควิด ก็เลยคิดมาก ตอนนี้ก็ พยายามทำใจให้ สดชื่น เพราะว่า ให้ ระบายความเครียดหลัง ตอน หลังปีที่แล้วเครียดมากตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะ ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็วันนี้วันที่ผ่านมาก็ไปตรวจโควิดมาแล้วก็เช็คว่า ไม่เป็นไรครับ ไม่ ตรวจโควิดแล้วก็ผ่านครับ ก็รู้สึกว่าสบายใจดีขึ้นครับตอนนี้การดูแลร่างกายก็ รู้สึกว่าจะ ดีขึ้นเยอะ กินทั้งโปรตีนทั้งวิตามินบำรุงเต็มที่ครับ เพื่อว่าจะได้อายุได้ยืนยาวหน่อยก็ อย่างที่รู้ครับ เมื่ออายุ60แล้ว70แล้ว80แล้ว90แล้วถ้าถึง100ก็ถือว่า excellent คนที่สามารถอยู่ได้ถึง100ปีก็ สุดยอดครับ ก็ต้องเต็มที่ครับ แล้วแต่ธรรมชาติจะให้เรามาได้อยู่ได้แค่ไหน เพราะว่าธรรมชาตินี่เป็นตัวยุ่งยากกำหนดทุกสิ่งทุกอย่าง ยุ่งยากจริงๆ ธรรมชาติ อยู่อเมริกานี่ก็อะไรก็ไม่รู้ busy ครับ busy ยุ่งยุ่งจัด เป็นเพราะว่าธรรมชาติครับ มันก็ดีครับ อยู่อเมริกา สุขสบายมีเงินมีทองใช้ ไม่ค่อยขัดสนเท่าไหร่ ถ้ากลับไปเมืองไทยก็ ธรรมชาติอาจจะไม่อยากยุ่งกับเราก็ได้ เพราะว่าเราอยู่แบบโดดเดี่ยว ไปเมืองไทยเดี๋ยวโดดเดี่ยวก็สบายเกินไป งานการก็รู้สึกว่าจะ ถ้าไปก็จะไม่มีเงินมีทองอะไร ความสุขสบายก็อาจจะว่าทำให้ขี้เกียจ แต่ตอนนี้อยู่อเมริการู้สึกว่าตัวเองฟิตเต็มที่ขยันเต็มที่ทำงาน7 วัน 30 วัน 365 วัน ไม่มีหยุดครับ เพราะว่าอะไร ว่าเป็นคนที่ว่าอยู่นิ่งไม่เป็น กระฉับกระเฉง วุ่นวายยุ่งไปทุกอย่าง นี่ครับ คนทำตัวให้ยุ่งเองครับ ไม่มีอะไร ถ้าไม่ได้ยุ่งมันก็จะไม่ได้ยุ่งเลย แต่ถ้ายุ่งเนี่ยก็โอ้โหวุ่นวายเต็มที่ มีปัญหาครับ ปัญหาทุกอย่าง ปัญหาชีวิต ปัญหาการทำงานปัญหา อยู่ที่ไหนก็มีปัญหา แต่ว่าเราจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่าโอ้ถ้าแก้ปัญหาได้มันก็ผ่าน แก้ปัญหาไม่ได้ มันก็คิดมาก วุ่นวายครับต้องพยายามทำตัวให้มีความสุขเข้าไว้ อย่าไปคิดมาก อย่าไปวุ่นวาย ก็ธรรมชาติต้อง อย่าให้มาเป็นการที่ว่า จำกัดชีวิตของเรา เราต้องต่อสู้กับธรรมชาติ ทุกวันนี้ก็ต่อสู้ธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นตัวกำหนดทุกอย่าง แต่ว่าเราเกิดมาเป็นคน มันก็ต้องต่อสู้กับธรรมชาติ ฝืนธรรมชาติ มันจะปล่อยปละละเลยให้ธรรมชาติ มาทำร้ายเรา มันก็จะกลายเป็นคนขี้เกียจไป ครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ ก็พอหอมปากหอมคอนิดๆหน่อยๆครับ สวัสดีครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโองวดหน้าครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีดอกลิลลี่ ดอกไม้ลิลลี่สวยครับ ดอกนี้สวยกำลังบานลิลลี่สดๆ ได้มาทุกอาทิตย์ มีร้านเม็กซิกันขาประจำที่รู้จัก ก็ไปถึงก็หยิบให้ครับลิลลี่ บอกลิลลี่เม็กซิกัน เขาก็โอเค ดอกลิลลี่ ตอนนี้ก็มีร้านนี้แหละครับ ที่มีดอกไม้ให้ก็เอามาทั้งใส่หิ้งบูชาทั้งมาประดับโต๊ะ เพื่อว่าร่างกายจะได้ จิตใจจะได้ผ่องใสสดชื่นมากขึ้นครับ ครับ คงจะต้องพอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ